เลยเป่งลงไปให้นั่นก็
ครับวันนี้จะพามาเบิงตัวแรงครับ MU 5702แข่งกับ L 5018ครับตัวแรงครับแข่งตีคู่ครับ ปะปุนะครับมือ ตัวแรงครับตัวกรีดครับมือนี้คงสิบ่ติดนะครับ MU 57ครับ
ทานง่ายว่าซั่น ปันเจ้าเขียว
ปั่นสบายสบายครับ
ปันเจ้าเขียวว่าซั่น
เป็นไงครับขาตีโค้งครับ แก้วแก้วนี่ ครับเขามันถือน้ำ แล้วมันเปื่อยครับเพราะว่าบ้านถือฝนนะครับ ครับนี่มินิน้อยครับ ของหน้าเพิ่นมาสามเอาไว้ ของป้าปุ
ถังเลยพระจิ๋มว่าถัง ไม่ใช่ว่าบอกว่าอย่าลงมารถมันลอยไง
แต่จมมังไงจมมังอีเจ
ฮะ
จมดิ
บ่ ได้ตีดิใส่มัน บ่ไปมันลองไงบ่อยากเอามาไหม ลองมันไงมันนั่นลุกแห้งไง บ่อยากปันเอา เนี่ยเรา
นี่ครับบ้านเราถือฝนเปื่อย จนก็เลย ปั่น วานใหม่ มันเป็น เป็นบ่อสามนะครับ เก็บงานรอบคำ <coughs> ตัวแรกเนาะทั้งอย่างเดียวตัวนี้ <laughs> ขอจะตั้งล่ำได้ แหมครับอายครับเองครับตัวแรง
เออ
นี่ครับ นะครับเจ้าของหน้าเป็นคุ้มเอง
ถังแลไปเอาเหล่าเลย ถัง เราเยี่ยมหูนะ แต่เยี่ยมไปพ่อเลย
นี่ครับเจ้าของหน้าคุ้มครับ แบบว่าช่วงนี้เพิ่นเอาไว้ครับหัวห้องเพิ่นยืนเอาไว้แต่ว่าช่วงนี้ก็ ทำไมอะครับ เพิ่นว่าคำนวณแล้ว
โอ้ว้าว
เฮ็ดใหม่ดีกว่าครับเพิ่นสามเอาไว้ครับพูดครับในงานอยู่กลางหน้าเพิ่นสามอยู่ครับฟังเพิ่นว่าเพิ่น เอาไว้ นี่ครับเจ้าของนาเพิ่นไปสั่งอยู่แล้วครับว่าปั่นไปแบบใดครับ นี่ก็มินิน้อยครับ L5018 พ่อใหญ่กับหลานนะครับ ขาใหญ่ครับ57หลานชายครับ50ครับ เนี่ยเพิ่นเอาข้างๆนี่เพิ่นเอาครับเพิ่นว่าสิเอาเฮ็ดเฉพาะบริเวณกลางๆครับ ไปแก้งานใหม่ครับ ปะให้เพิ่นใหม่ น้ำมันหลายครับ ปีนี้ก็เลยต้อง เฮ็ดนาตมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นหว่านช่วงแล้งๆครับหว่านแห้งครับ ปั่นแล้วก็หว่านนะครับ บัดนี้มาเจอน้ำมันก็เลยต้อง เฮ็ดใหม่ครับ มันบางแรงครับ มันเกิดบ่ค่อยดีครับ มันห่าง แต่อันนี้ผมก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเฮ็ดเบิดโลดมันพอกระเทิน ครับนี่ก็เวลา 5:30แล้วครับ นี่ครับมืดแล้วครับ ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ครับ เวลา6 โมงแล้วครับสวัสดีครับ